เบิ่งมันครบมันถูกเลยเด้
ถูกบ่ได้บ่ลุง
ถูกแล้วนี่ เด้อันนี้
อันนี้เขียนใหม่บ่คือเขียนเก่า
เขียนตัวเก่าแล้วมันถูกครบชุดมาเลยแหละ
อื
ไล่แต่นี่อันนี้อยู่เบื้องนี้ตัวนี้
ม บ่
แม่นนี่อันนี้ตัวสันอันนี้ สองจุดห้าสิบห้านี่ห้าแผ่น
รายการ
เออ
หลังคา
บ้าน
อ่าบ้านลุงน้อยเนาะ
แล้วก็ ลุงน้อยอืม แม่นแหละ
อืม
ถูกแล้วตามตัวนี้แหละสร้าง
ตามนี้เลยแม่นบ่ลุง
แม่นถูกเลยไล่เป็นจุดเป็นจุดอยู่เด้นี่เด้
อ๋ออันนี้เพิ่นเขียนใหม่บ่นี่น่ะเพิ่นเขียนเพิ่นเขียนให้ใหม่บ่
มาทางนี้ เขียน แม่นเขียนให้ใหม่
ไผไผเขียนให้นี่
ตัวนี้ อันเสาแสงกันตัวนั้นทิ่มแล้วมันมาถึกนี่เด้
อ๋อ
มันมาถึกนี่ขีดทิ่มนี่
อ๋อ แล้ว ตัวอันนี้อะตัวก้อนแม่นบ่
ตัวก่อนตัวนี้แหละถึกแล้วนี่อยู่นี่เลย นี่ตัวนี้ตัวสั่นนั่นเด้
อ๋อๆๆมันจะมี
เออ
สิบ
จุด
จุดเก้าห้า
เก้า อืม
คูณเจ็ดเมตรเอ้ยคูณเจ็ดเนาะ
อืม
คูณเจ็ดนี่คือ
เจ็ดแผ่น
อ่า
อืมเจ็ดแผ่นมันบอกกันเด้
เจ็ดแผ่นเนาะ
แม่ลุงน้อยก็เป็นหนังสือ
บ่แม่นโอ้เพิ่นไปคูณเนาะย้านว่าเพิ่นเพิ่น
เออนี่บานี่
เราต้องบอกนำเด้ย้านเพิ่นบ่เข้าใจเบิ่งบ่ต้องคูณดอกเด้อ
โดยโดย อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมีแต่จุดซื่อๆเด้อ
อืม
อ่าย้านย้านแบบว่า ย้านเขาความหมายว่า สิบ อ่าเก้าห้าคูณเจ็ดซี้นะ
อืม อืม
<laughs> ย้านเพิ่นเอาเอ่อเขาบ่เข้าใจย้านว่าเจ็ดแผ่นซี้นะย้านย้านไปเอาคูณซี้นะ
แม่น แม่น โดย
อ่าเดี๋ยวมันสิผิด
อืม
เฮ็ดเท่าเอาก็พอนี่
อืมเท่าแหละแม่นแล้วเท่าแม่นแล้วบ่แม่นคูณเด้
เออเท่า เออเท่าเอา เออคำว่าคูณนี่เขาเจ้าสิตีบวกเข้ากันเด้อตัวนี้เด้นี่
อืม แม่น
นี่มันมีปลายมันมาบวกห้าอีกบัดนี้ว้าว
อืม อืมเท่าเท่าแหละเออเท่าแม่กับเจ้าแหละเออบ่แม่นคูณเด้เท่าหมดทั้งนั้น
เออเท่าเอาเท่าเอา อืม เท่าเอา
อืม
แผ่นนี้ อ่า
สิบจุดเก้าสิบห้า
สิบเมตรบ่คำว่าหมายสิบเมตรบ่นี่น่ะ
สิบจุดอืม
อ่าก็คือก็สิบเมตรนั่นแหละเนาะ
สิบ อืม
สิบจุดเก้าห้า
สิบเมตร อืมเจ็ดแผ่น
อ่าเกือบ อืมเจ็ดแผ่นนี่
อืม
อ่าเก้าจุด
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า สี่แผ่นเนาะ
โดย
เจ็ดจุดเก้าอ่าจุดเจ็ด จุดเก้าห้า ห้าแผ่น
ถูก
อ่าสองจุดห้าห้า ห้าแผ่น
โดย
มันมีอยู่สี่วรรคกันบ่ลุง
แม่นนะเด้หนึ่งสองสามสี่เลยทางหน้าแสกตัวหนึ่งก็ได้กระทึกเลย
อ๋อ บัดนี้ ขอบค้างเนาะ
โดย
โอเคบ่
โอเค
ว้า
รอคือเก่า
มื้อนี้มีสปอร์ตได้พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องเตี้ย <laughs> เข้ามือนำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยได้อยากมาลำบากหลาย ไปตู้บ่ให้บ่
บ่ให้
บ่ให้เนาะ
แม่ตู้ก็อยู่
นี่ก็ยังบ่ได้เลิกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะปกติก็ เอ่อหกโมงนึงนะ ปกติก็ส่ำนี้อ่าคือว่ายามหลับหน้าก็ ยังยังเห็นตะเวนอยู่ส่ำนี้นะก็คือยามนี้น่ะมันค่ำไวเนาะยามนี้มันค่ำไวแล้วก็ยาม ยามหลับหน้าน่ะนานค่ำเนาะ มันสิกลับกันแบบว่าคือยามแลงน่ะค่ำไวนะยามหลับหน้าน่ะนานค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ายามหลับหน้าน่ะ ค่ำไวเอ้ยนานค่ำแจ้งไว <laughs> คือยามนี่น่ะค่ำไวนานแจ้ง
บอกกันไปกับมาจะเตี้ยเรางงอยู่เด้อฮะ
<laughs>
คำไว
เออ
เช้าแจ้ง
เออ
เอ
ยามนี่น่ะค่ำไวนานแจ้ง ยามดำนาน่ะ นาน
แจ้งไว้
แจ้งไว ค่ำช้า
<laughs> โอ้ยเนาะ
โอ้ย
กลับไปกลับมาสับสน
เนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ลองไปโคมใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าคนนำมาให้แล้วก็ใช้ให้เป็นประโยชน์พี่น้องเอ้ยเนาะโอเคบ่ว่าซะดี
โอเคเลย
ภาพ
ให้กูกังเว้นว่าเสียเนี่ย
บ่ได้ย้านบัดนี้เนาะ
บ่ได้ย้าน
บัดสิได้มื้อเลิกบัดนี้
บ่มีคำว่ามืด
<laughs> มีคำว่ามืด <laughs> คักแน่ดีบัดนี้เนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่นี่คือเก่าพี่น้องไปน้องเตี้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามาเฮือนลุงน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าพอดีว่าไปค่ำอยู่หั่นเนาะกินค่ำอยู่เฮือนน้องเตี้ยแหละ พากันมาแต่แกงกระเบาเนาะแกงกระเบาแล้วก็ซัดมาพี่เลย อ่าพอดีเข้าไปเยี่ยมเบิ่งหม้องเฮือนน้องเตี้ยแน่แล้วก็ กับอ่ามาเข้ามานี่แน่ก็มันพอดีค่ำพอดีนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยเข้ามาเยี่ยมทางลุงน้อยก่อนเพราะว่าคันมาหากันเว้นกับทางลุงเพิ่นบ่อยู่คือกันนะนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นไปนั้น เพิ่นไปหยังเกาะเพิ่นไปเกี่ยวข้าวเนาะ โอ้รถเพิ่นนี่เดือมมากคือเก่าเนาะยังอันนี้ โอ้ย สองห้าสี่ศูนย์ เดือมมากรถนี่เนาะ ลุงอยู่อยู่บ่ลุง
เอออยู่
เอ่อกินข้าวแลงแล้วบ่เนาะ
ยัง
เอ่อ มื้อนี้มาพี่ได้มื้อนี้ได้
โดยโดย
อ่าเจ้าเนาะ โดยๆสบายดีลุง
สวัสดีบ่าวแสน
ป้าอุ้ย
เออสวัสดีบ่าวแสน
ทหารตัวนี้
เอออันนี้นะเกี่ยวข้าว
<laughs> ฮะ
หนูส่งเสื้อหมู่ให้
ปอ
ของหมู่ให้
โดยของหมู่ให้
โดย
เอ่อ งามแล้วงามพี่น้องเนาะ อ่าชุดทหารเลยอันนี้เนาะ
แม่นแหละ
โอ้กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ป้า
ยังบ่ได้กิน
เอ่อมีหยังกินข้าวแลงมื้อนี้
กินตำบักถั่ว
ตำบักทั่ว โอ้ตำบักทั่วเนาะ ลุงเด้ลุง
คือกัน
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสมื้อนี้
โอ้ยไปรับจ้างเกี่ยวข้าวลุงน้อย
บ่ได้ไปขายขายบ่
บ่ไปเกี่ยว
บ่ได้เอาเครื่องไปขายตามมันว่า เขาเจ้า อันนั้นบ่
บ่มันไกลเด้
อ่าเกี่ยวข้าวบ่
บ่บ่ได้ไปมันบ่ทันเขาได้กันไป
เอ่ อ
มา เกี่ยวข้าวเอา
อืม บ่จะว่าไปหารอตามที่ว่าเขาเจ้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซี้นะมีบ่ไปซั่นกะ
บ่บ่เห็นไปเลยเขาซื้ออยู่ในบ้าน
บ่เห็นบ่ โอ้ เห็นบ่จะบ่ว่าซะดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ายังมาอีกบางเที่ย
เจ๊งามอีกก็ได้
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกสาวมานำมื้อนี้กะพี่น้องเอ้ยเนาะ แวะมาเบิ่งเฮือนเพิ่นแหละแล้วก็ แวะมาหาทางลุงเลยค่ำพากันกิน <laughs> พากันหิวข้าวแล้วก็ซื้อลูกชิ้นมากินอยู่หั่นน่ะกินนี่
โดย โดย
ก็เลยแวะลุงน้อยก่อนว่าคันคือว่าสิเข้ามากลางเว้นมันบ่อยู่ซี้นะเนาะลุง
แม่นไปเก็บข้าวคุมื้อลุงน้อยจ้ะ
อ่าคือว่าสิมาช่วงกลางเว้นบัดเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเนาะก็เข้าใจทางลุงเพิ่นสิดอกช่วงนี้ก็เฮาก็พวมมีคนจ้างคันว่าวิทย์ขั้นตอนนี้ไปแล้วก็มันก็บ่มีบ่มีผู้ใดจ้างอีกเนาะลุงเนาะ
โดยแม่นแล้ว
อ่าช่วงไผจ้างช่วงคนจ้างเฮาก็เกี่ยวไปก่อนช่วงนี้เนาะเกี่ยวไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไปก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าก็เลยมาแวะก่อนเนาะแต่ว่าเรื่องหลังคาน่ะมาแจ้งทางพี่ทางน้องเพิ่มเติมอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า พอดีอ่ารายการเก่าให้ลุงนี่บ่
นี่ เบิ่งเบิ่งมันครบมันถูกเลยเด้
ถูกบ่ได้บ่ลุง
ถูกแล้วนี่เด้อันนี้
อันนี้เขียนใหม่บ่คือเขียนเก่า
เขียนตัวเก่าแล้วมันถูกครบชุดมาเลยแหละ
อื
ไล่แต่นี่อันนี้อยู่เบื้องนี้ตัวนี้
ม บ่
แม่นนี่อันนี้ตัวสันอันนี้ สองจุดห้าสิบห้านี่ห้าแผ่น
รายการ
เออ
หลังคา
บ้าน
อ่าบ้านลุงน้อยเนาะ
แล้วก็ ลุงน้อยเออ แม่นแหละ
อืม
ถูกแล้วตามตัวนี้แหละช่าง
ตามนี้เลยแม่นบ่ลุง
แม่นถูกเลยไล่เป็นจุดเป็นจุดอยู่เด้นี่เด้
อ๋ออันนี้เพิ่นเขียนใหม่บ่นี่น่ะเพิ่นเขียนเพิ่นเขียนให้ใหม่บ่
มาทางนี้ เขียน แม่นเขียนให้ใหม่
ไผไผเขียนให้นี่
ตัวนี้ อันเสาแสงกันตัวนั้นทิ่มแล้วมันมาถึกนี่เด้
อ๋อ
มันมาถึกนี่ขีดทิ่มนี่
อ๋อแล้วตัวอันนี้อะตัวก้อนแม่นบ่
ตัวก่อนตัวนี้แหละถึกแล้วนี่อยู่นี่เลยนี่ตัวนี้ตัวสั่นนั่นเด้
อ๋อๆๆมันจะมี
เออ
สิบ
จุด
จุดเก้าห้า
เก้า อืม
คูณเจ็ดเมตรเอ้ยคูณเจ็ดเนาะ
อืม
คูณเจ็ดนี่คือ
เจ็ดแผ่น
เอ่อ
อืมเจ็ดแผ่นมันบอกกันเด้
เจ็ดแผ่นเนาะ
แม่ลุงน้อยก็เป็นหนังสืออยู่
บ่แม่นโอ้เพิ่นไปคูณเนาะย้านว่าเพิ่นเพิ่น
เออนี่บัดนี้
เราต้องบอกนำเด้ย้านเพิ่นบ่เข้าใจเบิ่งบ่ต้องคูณดอกเด้อ
โดยโดย อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมีแต่จุดซื่อๆเด้อ
อืม
อ่าย้านย้านแบบว่าย้านเขาความหมายว่าสิบอ่าเก้าห้าคูณเจ็ดซี้นะ
อืม อืม
<laughs> ย้านเพิ่นเอาเอ่อเขาบ่เข้าใจย้านว่าเจ็ดแผ่นซี้นะย้านย้านไปเอาคูณซี้นะ
แม่น แม่น โดย
อ่าเดี๋ยวมันสิผิด
อืม
เฮ็ดเท่าเอาก็พอนี่
อืมเท่าแหละแม่นแล้วเท่าแม่นแล้วบ่แม่นคูณเด้
เออเท่า เออเท่าเอา เออคำว่าคูณนี่เขาเจ้าสิตีบวกเข้ากันเด้อตัวนี้เด้นี่
เออแม่น
นี่มันมีปลายมันมาบวกห้าอีกบัดนี้ว้าว
อืม อืมเท่าเท่าหั้นแหละเออเท่าแม่นกับเจ้าหั้นแหละเออบ่แม่นคูณเด้เท่าหมดทั้งนั้นอืม
เออเท่าเอาเท่าเอา อืม เท่าเอา แผ่นนี้อ่า
สิบจุดเก้าสิบห้า
สิบเมตรบ่คำว่าหมายนี่สิบเมตรบ่นี่น่ะ
สิบจุดอืม
อ่าก็คือก็สิบเมตรนั่นแหละเนาะ
สิบ อืม
สิบจุดเก้าห้า
สิบเมตร อืมเจ็ดแผ่น
อ่าเกือบ อืมเจ็ดแผ่นนี่
อืม
อ่าเก้าจุด
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าสี่แผ่นเนาะ
โดย
เจ็ดจุดเก้าอ่าจุดเจ็ดจุดเก้าห้าห้าแผ่น
ถูก
อ่าสองจุดห้าห้าห้าแผ่น
โดย
มันมีอยู่สี่วรรคกันบ่ลุง
แม่นนะเด้หนึ่งสองสามสี่เลยทางหน้าแสกหน่อยหนึ่งก็ได้กระทึกเลย
อ๋อ บัดนี้
อืม
ขอบค้างเนาะ
โดยโดยโดย
ขอบข้าง
โดย
สี่จุดเจ็ด
โดย
หนึ่งแผ่น
เออถึกเลยเด้
สามจุดหกหนึ่งแผ่น
โดย
สี่จุดหนึ่งหนึ่งแผ่น
โดย
สิบจุดเเก้าห้าหนึ่งแผ่นเก้าจุดเอ่อสี่ห้าสี่ห้าบ่นี่
โดย โดยโดยสี่ห้า
หนึ่งแผ่นเจ็ดจุดเก้าหนึ่งแผ่น
โดย
แล้วก็สองจุดห้าห้าสามแผ่น
โดย
ไม้เซลล่าเอ่อสีหยังนี่สีหยังนี่สีขาวบ่ฮะ
สี่สิบ
เออสีขาวบ่หรือหรือสีเทาสีเทา สีขาวเทาเออแม่นแล้ว
ไม้เซลล่าสี
ขาวเทา
สีขาวธรรมดา
เออธรรมดาเออแม่นแล้ว
อ่าธรรมธรรม ธรรมธรรมธรรมหยังวะสะอา
เออธรรมดา
ธรรมชาติธรรมชาติบ่ ธรรมชาติเออเออ
อืม
แม่นเด้เนาะ
แม่นเออ
สีขาวธรรมชาติ
แม่นถูกแล้ว หนึ่ง สิบสี่แผ่น
แม่นบ่น้องเตี้ยแม่นแต่เนาะธรรมชาติเนาะ
เลย
<laughs> จังไรก็อาพี่นันถือก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่า
อันนี้มันเป็นตัวหยัง
นี่ตัวขาวสีขาวนี่เนาะลุงเนาะ
นี่นี่
โดย
อ่าสีขาวธรรมธรรมดา
ไม่ใช่ ตัวหยังตัวนี้
โดย
อ่าสิบสี่แผ่น
ตัวดอดิก
โดย
อ่าแล้วก็ไม้เซลล่าสีเทา สามสิบห้าแผ่น อ๋อแสดงว่าเพิ่นใส่ตัดกัน อ่าหมายว่าสีขาวสีใส่ใส่ให้มันเป็นแสกอะแทรกอะนะ
แม่นขอบข้างมันน่ะ
อ๋อใส่เป็นแทรกอีกสองสองมันบ่ได้ว่าเราใส่แต่ไม้เซลล่ากันแป้นลบปุ๊บน่ะแม่นแล้วเนาะมันมีมันมีสองแบบ
แม่น
แนบกัน
แม่น
อืม อ่าแนบสีขาว อืม แล้วก็ อันนี้อันนี้เป็นเป็นรายการวงกบเนาะอ๋อแสดงว่ารายการนี้แม่นถูกเบิดแม่นบ่ลุง
แม่น ถึกหมดแล้ว
เพิ่นมาเขียนให้ทั้งสังกะสี ทั้งขอบข้าง ทั้งไม้เซลล่าทั้ง
โดยนี่เด้
ปองเยี่ยม
อืมนี่เด้
อื
ครบแล้วก็ถามรายละเอียดเพิ่นแหละ
ม โอ้มาซะ
ก็เพิ่น
บ่คันแม่นว่าได้ตามนี้ถูกตามนี้บ่แสนก็สิสั่งมาตามนี้นะลุงเด้อ
โดย
คันว่ามันคักแน่แล้วนะตอนแรกน่ะทางบ่แสนคิดว่าสิให้ สร้างรถน่ะมาวัดแทกให้ไหม อ่าเพิ่นก็บัดยังบ่มีเวลามาบัดนี้นะคันว่าตัวนี้มันได้ก็สิเอาตามนี้ลุงเอ้ยเด้อ
โดยโดย
อ่า
ถูกแล้วก็ถามสองเทื่อก็เพิ่นว่าถูก
บ่ เพิ่นว่าถูกก็เฮาก็ถูกแหละเนาะ
แม่
สิว่าบ่ถูกก็ <laughs> เพิ่นเขียนไว้ให้เนาะ
อืมแล้วนี่เพิ่นว่าเพิ่นก็เพิ่นเว้าแนวนี้คันบ่คักบ่แน่ก็แท็กใหม่ก็ได้แล้วว่าแนวนั้น
เออ อ๋อบ่ก็คือสิไล่แหละลุงเอ้ยเพิ่นจังเขียนได้ขนาดนี้อะนะ
แม่นสองเทื่อเขียนแล้วเด้
บัดนี้น่ะจังซั่นน่ะ อ่าบ่แสนสิ สิสร้างสังกะสีมาในเบื้องต้นก่อนเด้อลุงเด้อ
โดย
สร้างตามตามตามรายการตัวนี้ ทั้ง
โดย
นี่ตั้งแต่ตั้งแต่ตัวนี้ลงมาแล้วก็ขอบข้างลงมาแต่เรื่องแต่ไม้เซล่านี่เบื้องก่อนเราบ่แสนสั่งสังกะสีแล้วแหละตัวนี้ต่างตามมาทีหลังเด้อตัวนี้เด้อ
โดยขอบใจ
อ่า มาเอารายการไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งถ่ายรูปไว้คักก่อน โอเคเนาะอ่าก็บ่บ่แบบว่าคือว่าแสนแบบว่าอ่าย้านแบบว่ามันผิดอะนะเฮาก็บ่กล้าคือกันเนาะ
บ่ลุงน้อยถามสองเทื่อก็ว่าถูกแล้วคันเพิ่นบ่เข้าใจแล้วเพิ่นแทกใหม่ก็ได้บ่เป็นหยัง
บ่ อ๋อย้านก็คือว่าเจ้าบ่มั่นใจ
โดย
ให้ช่างมาวัดมาแทกให้ใหม่ก็ได้
ใหม่ก็ได้แม่นเพิ่นบอกแนวนั้นลุงน้อยไปพ้อเพิ่น
อ๋อแต่แต่ช่างเด้ซะลุงช่างนี่เฮาสิ
สร้างนี่ก็เอามาทางบ่าวแสนก็ได้เพราะว่าลุงน้อยก็บ่โทรก็มันบ่ได้นะเพิ่น
อ๋อซื้อช่างรถน่ะเพิ่นบ่แสนก็คุยกับเพิ่นอยู่ไว้แล้วพี่น้องอะเนาะเพิ่นว่าฮะพี่อยากนอนง่วงนอนจักอันนี่ฮะง่วงนอนจักนี่บ่เอ้ยง่วงนอน <laughs> ไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้
บ่
บ่ได้ไปบ่เออโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะมาสดีถ่ายรูปไว้ให้แหน่เก็บๆฮะฮะ
เอาข้าวได้บ่
ฮะ
เอาข้าวได้บ่มือบ่ว่างนะ
อ๋อมามาเอาเอาเอาเซฟไว้ก็ได้อ่าเซฟเอาก็ได้เนาะอ่าได้แนวกล้องเด้ออ่า
หนึ่งสองสาม
อืม
หนึ่งสองสาม
โอเค
โอเคเนาะ
โอเคเนาะ
พอดีว่ามือบ่ว่างเนาะ
เอาแบบ <laughs> คักแน่ดีพี่น้อยเนาะจักกันอ่าไว้สำรองกันฉากไว้กันสั้นฉากไม้ไว้โคมอีกว่านี่เนาะโอ้ยยุงครบก็ยังบ่ได้ตบจำจักอีกบ่
ตบบ่ได้บ่มีมือตบบ่แซ่นเลยตี
อ่าครึ่งทางนะบ่ครึ่งทางนะบ่เดี๋ยวนี้
ได้แต่ตีเอา
ฮะไปได้ครึ่งทางแล้วบ่เวลาเวลาเฮาไปฮอดไสแล้ว
ก็ เหลืออีกห้าร้อย
อืมหึได้ห้าร้อยพู้
ถือว่าใกล้แล้วบ่แซ่นเลย
<laughs> เออ
ห้าร้อยแล้วเด้
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าผู้ดีแล้วจ้ะรายรายการนี่ก็บ่แซนสิดำเนินการสั่งมาให้ได้เด้อสะลุงเด้อ
โอ้ยขอบใจ
อ่ามื้ออื่นไปเกี่ยวข้าวอยู่บ่เนาะ
บ่สิไปคนเข้าแหล้วลุงน้อยก็พังเบิ่งโดยคนเข้าใส่รถไถเพิ่นก็แสนห้าคือกันนั่นแหละ
คนข้าวบ่ อ๋อ เออๆๆบ่คันว่าลุงมีเวียกมีงานไปก็ไปก่อนก็ได้ช่วงเราก็เขี่ยวไปก่อนน่ะนะแบบว่า
บ่คนก็บ่ได้หลายเดะประมาณหลายคนคนนี่บ่บ่ฮอดบ่ายนะเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงบ่หรือว่าแล้วแต่
บ่ ช่วงบ่าย ฮอดบ่ายบ่ ไปเช้าบ่มื้อ
บ่ไปก็กินข้าวกินน้ำก่อนเจ็ดแปดโมงนี่แหละแล้วแล้วก็
<laughs>
แล้วแล้วก็มาบ่ได้ฮอดมื้อใดแล้วส่ำใดก็เพิ่นไล่ให้ส่ำเก่า
อ่า อาๆๆหรือว่าสิสั่งมามื้ออื่นนี่บ่ซั้นเนาะ
บางเทื่อก็ไปบางเทื่อก็บ่ได้ไป บ่ลางเทื่อก็ลงบ่ได้ไปแล้วเพราะอะไร
อ่า บ่คันว่ามันรายการตัวนี้ได้ถือแล้วก็สิเอามาตามนี้เลยเด้อลุงเด้อ
โดย
อ่าเพราะว่าเพิ่นก็เขียนไว้ให้คักแน่แล้วอะนะเราก็จักสิว่าจั่งใดจักเพิ่นเขียนถูกแล้วยังคิดแต่เว้าข้อยอยากมั่นใจอะนะย้านมันผิดบ่แม่นหยังดอกลุงเอ้ย
โดยโดยถูกแล้วเพิ่นว่าก็เพิ่นว่านี่คันว่าเพิ่นบ่มั่นใจก็แท็กใหม่ก็ได้เพิ่น
อืมบ่บ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็
เออโดย
คันคือเพิ่นมีงบเพิ่นก็เพิ่นก็ ก็สิสั่งมาตามนี้คือกันเนี่ยเพราะว่าเพิ่นเขียนแท็กไว้แล้วอะนะลุง
แม่นเพิ่นเขียนแล้วอือ
เนาะก็คือว่านี่
ลุงน้อยถามสองเทื่อคือเก่าน่ะเพิ่นว่าเพิ่นบ่เข้าใจก็บ่แม่นเพิ่นว่าคันเพิ่นบ่คักก็แทกใหม่ก็ได้เพิ่นว่านั่นนะ
เพราะอื ม อืมเพิ่นบ่ได้มาเยี่ยมบ่เดี๋ยวนี้ลุง
บ่บ่ได้มาเลยเพิ่นก็คาเวียกหลาย
อืมเพิ่นน่ะคาเวียกคางานเพิ่นพี่น้องเนาะคนเฮาก็
แม่นเวียกเพิ่นหลาย
เวียกงานแต่ละคนก็บ่คือกันน่ะนะ
แม่น
ก็ตามหน้าเวียกหน้างานเนาะผู้ใดว่างก็มาผู้ใดบ่ว่างก็มีโอกาสก็จั่งมาเนาะลุงเนาะบ่ว่ากันตัวนี้น่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม แต่คนเข้านี่ก็อยากมาก็อยากไปก็ไปเพิ่นบ่ได้คล้องบ่ได้ฮีดได้เพราะว่าหลายคนคนเขาเดียวก็แล้วผู้นั้นจับผู้นี้จับคนขึ้นรถไถหั้นน่ะบ่ได้หลายแล้วยังสองไร่หนึ่ง
อื ม อืม โดยโดย
มื้ออื่นก็ลุงน้อยก็บ่ได้ไปแหละสิเข้าในเมือง
ไปยังในเมืองลุง
ไปไปเวียกนี่แหละ
อืม
ไปก็มาแล้วบ่ได้ไป
โดยลูกสาวบ่ได้โทรมาเล่นนำบ่นี่
โทร
โทรบ่
แม่น
อื
ไปเฮ็ดเวียกค่ำแล้วก็มา
ม ก็
อาทิตย์กับเสาร์
เฮือนน้องเฮือนอันลุงนี่ก็คือว่าเก้าคูณเก้าบ่ลุง
เก้าคูณสิบแต่เพิ่นว่า
เก้าคูณสิบ
โดย
แต่ขนาดว่าเก้าคูณเก้านี่ก็ยังว่ากว้างอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ก็มันก็สำคัญกับหมู่นะว่าแซ่นเฮือนนี่ก็
แต่ว่ามันมันวอกแวกเนาะ
เออมันแซกไปนี่มันก็ยาวคือกันกับเฮือนท้าวอีสาหั้นแหละ
<laughs> มันมันมันแซกช็อกเนาะ
เออมันแซกมันยาวคือกันนั่นแหละแต่มันแซกไปทางนี้
เออๆๆแซกพุ่นแซกพี่เนาะ
แม่น
อื
เพิ่นเฮ็ดให้ก็บ่ได้ติได้เฮ็ดแล้วก็อยู่ไปนี่ลุงน้อย
ม แล้วหมู่ก็มีแรงดอกบัดนี้เนาะลุงเนาะ
แม่น
เออเฮ็ดไปแต่น้อยได้เฮ็ดได้ซะมันก็ตามงบตามประมาณเรานั่นแหละ
อีกตามเพิ่น
อ่า
ให้หั้นแหละลุงน้อยก็
ตามเพิ่นทางผู้ใหญ่เพิ่นคิดเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นให้ส่ำใดก็ส่ำนั้นแหละคันเราก็บ่แนวคันสิว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็มันแนว
แม่น โอ้มาฮอดขั้นนี้ก็ลุงน้อยก็ดีใจหลายได้บ่ได้ติบ่ได้ฮีด
อืม ห้องนมห้องน้ำก็แล้วทั่วเบิดแล้วเด้บัดนี้เนาะ
แม่น
เออมันก็โอเคแล้วบัดนี้มีแต่เรือนถ้ามุงเรือนแล้วแล้วก็อ่าพวกวงกอกวงกบบัดนี้เนาะถ้ามีวงกบก็มีวงกบมีค่าสร้างพร้อมบ่หรือว่ามีวงกบเพิ่นสิมาก่อให้ต่ออีกบ่
โดย บ่บ่ได้ยินข่าวว่าแนวใด
เอ้าจ้างเพิ่นไปได้ซะลุง
บ่จ้างจ้างหมดงกเลยได้จ้างหมดงดอันนี้หมดเลย
อ่าจ้างบ่งบอยู่หากเพิ่นเพิ่นบ่ได้เว้าว่าตอนที่เราคุยกับเพิ่นน่ะตอนเพิ่นก่อขึ้นมาน่ะบ่ได้รวมกับตั้งวงกบบ่ซะลุงหรือว่าถือว่าแวกถือว่าถือว่าแยกต่างหากบ่
โอ้อันนั้นบ่ คำว่าเพิ่นเว้าแนวนี้สร้างจึงมาทางบ่าวแสนก็ได้เพิ่นว่ามาก่อมาหยังทาง
บ่คือความหมายของบ่แซ่นน่ะตอนที่ว่าเริ่มก่อแต่วิตน่ะเพิ่นเพิ่นไล่เอาแต่ว่าเฉพาะห้องก่อขึ้นยังบ่มีวงกบบ่
แม่นถ้าวงกบ
เออ
คันมันได้ก็สิก่อวงกบขึ้นเลยเพิ่นว่านั่นนะ
บ่ได้บ่ได้รวมกันบ่ค่าสร้างอะ
บ่บ่ได้รวมเลย
บ่ได้รวมไว้ว่าตั้งวงกบบ่แค่แค่คิดไล่เอาตัวก่อผาตัวนี้ซื่อๆเออนึกว่าแบบว่าเออวงกบมาเมื่อใดแล้วค่อยมาก่อให้ต่ออีกซี้หั้นน่ะ
บ่ โดย บ่บ่ได้รวมนะบ่ได้ไล่ได้มีแต่จ้างค่าตัวแล้วเด้ก่อน
อ๋อ ค่าตัวแล้วก่อนี่นะ
เออก่อหมดแล้วเด้
ก็คือว่า
เออ
โอ้ซั่นบ่
จ้างค่าตัวหมดเลยได้นี่ได้
อืมๆๆ
หมดเท่านี้แหละ หมดงกแล้วก็ว่าแม่นนะ
โดย มื้อแลงมื้อแลงน้องเตี้ย ได้ลิ้นนี่ล่ะ เอออยากนอนได้บ่จักอันนี้เนาะ เบิ่งๆพี่น้องเอ้ยเนาะพาลูกสาวมานอนก่อนบัดนี้ โอ้ยเบิ่งๆบ่ได้ซื้อหยังมาต้อนลุงเลยมาก็ตอนค่ำๆมืดๆก็ลุงเอ้ย
โอ้ได้แล้วลุงน้อยก็ดีใจแล้วบ่ได้ว่าแนวใด
เออเด้อลุงเด้อ
โดยขอบใจหลายๆ
น้องเอ้ย เออเนาะ อะลุง ไว้ซื้อน้ำซื้อในกินเด้อ
โดย โดยเออขอบใจบ่าวแสนเอ้ย
เออ <laughs> เด้อลุงเด้อ เอ่อมากลางค่ำกลางคืนแน่มื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเดี๋ยวจังว่ากันเนาะอ่ามื้อมื้อใดบ่แซนสั่งมาให้ก็
โดย
ก็สิมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเข้ามา
โดย
อัน สั่ง อิหยัง สังกะสีให้เพิ่นเนาะ เราติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางแม่เพิ่นก็ฝากงบฝากหยังก็ฝากมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ยังคือเก่าแหละพี่น้องเนาะก็ <laughs> รอรอแค่ว่า เอ่อ มื้อใดพอจะพอมื้อใดก็สั่งมามื้อนั้นจังซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางแม่ผู้เพิ่นที่ว่า อ่าซื้อรถจักรให้แหละลุงเอ้ย
โดยขอบใจหลาย
เนาะ เพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกนามดอกลุงเอ้ยเนาะ
ๆโดย
ให้ลุงเด้อ
โดย
อืม เอาพักผ่อนบัดนี้เด้อลุงเด้อกินข้าวกินน้ำเนาะ
โดย
เอ่อทางบ่แสนเองก็สิได้ อ่าร่ำลาได้บัดนี้มันก็ค่ำมืดแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเด้อลุงเด้อเด้อป้าเด้อ
โดยอา โดย
อ่าโดยโดย
อา สบายดีบ่าวแสนเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อพร้อมด้วยบ่าวสาลีกับน้องเตี้ยเออขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นยืน
โดยโดย โดยโดยสบายดี โดย
ร่ำรวยไปเรื่อยๆเด้อบ่าวแสนเด้อเบิ่งลุงน้อยลุงน้อยก็สู้ชนไปคือแนวนี้แหละเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งแม่นั่นแหละป้าเจ้าก็บ่หันบ่แห้งลุงน้อยก็เฮ็ดไป
<laughs> เออ เออสู้แล้วลุงเอ้ยเนาะ เออ เออ
อืมเฮ็ดไปนี่แหละลูกก็ยังเรียนแน่เขาก็รับจ้างแต่วันอาทิตย์วันเสาร์
โดยโดย อื ม อื ม
อืม
โดยโดยโดย
อ่าสบายดีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
เนาะไปใส่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวทางบ่แสนขอตัวลำลาไปก่อนบัดนี้
โดย โดยโดย
เอาเด้อลุงเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ
โดย โดย
สุขภาพแข็งแรงลุงเอ้ย
อืม โดย
มื้อใดเดียวมื้อใดสั่งบ่แสนสิโทรบอกเด้อ
โดย
อ่าก็เบิ่งก่อนครับว่า เบิ่งเวลาก่อนว่าสิสั่งมาให้มื้อใดคันว่าคือสั่ง สร้างก็คือว่าสร้างหมู่สร้างหยังก็เนาะ ต้องได้รออีกแล้วพี่น้องเนาะสั่งมาก็ อ่าเดี๋ยวจังหวะมันหาจังหวะเอาแหละพี่น้องเนาะ
โดย
คือทางสร้างรถเพิ่นก็บ่บ่ ให้เพิ่นมาเบิ่งหน้าเวียกก่อนหั้นนะเขาว่ามีแต่มุงซื่อเพิ่นสิเอาเท่าใดหั้นนะ
โดย โดย
อ่าก็คือว่าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นมาขึ้นโครงให้นี่เด้ซะดู
บ่บ่ได้เบอร์โทรเพิ่น
บ่มีเบอร์โทรบ่
มีแต่เบอร์เน็ตแม่น
อ๋อ
โทรบ่ได้ เบอร์เน็ตแล้วโทรได้เพิ่น
โดยโดยโดย
โดย
เนาะแต่ว่าค่า
แม่น
มุงนี่แม่นเราจ้างต่างหากบัดนี้เนาะ
แม่นจ่ายต่างหากแหละ
อื ม เอาเด้อป้าเด้อ
โดย
<laughs> โดยโดยพี่น้องเอ้ย ไปน้องเตี้ยเฮาบัดนี้โอ้เว้ยโอ้ย เลยเลยไปพี่น้องเอ้ยไปเด้อลุงเด้อ โดยโดยเดี๋ยวบ่ บ่แสนกลับก่อน ผู้ใด มาแจ้งไว้นะจะว่าลุงเอ้าคือมิตรดีแต่แล้วนั่น
บ่ว่าไม่ได้ เขาเรียกเขา
โดยบ่แสนกลับสิสั่งมาให้คือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดยโดยไปพี่น้องเอ้ยเนาะไปสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาพ่อพี่น้องไปก่อนเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกท่านทุกคนเนาะสำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ